สวัสดีทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมารีวิวลูกอมที่ประเทศญี่ปุ่นกัน ลูกอมที่ฉลากเวอร์ที่ไม่เคยเห็นในไทยมาก่อน รสชาติจะเป็นยังไง โดยวันนี้เราหยิบลูกอม ทั้งแบบอมและละลาย และแบบ chewy ที่เคี้ยวและละลายไป มาทั้งหมด 8 แบบด้วยกัน มา อยากรู้ใช่ไหมว่ามีอะไรบ้าง งั้นเรามาเริ่มกันเลย แต่ก่อนอื่นนะครับ ก่อนจะเริ่มก็รบกวนเพื่อนๆ กด subscribe ให้ช่อง Pete Krasib นะครับผม จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ช่วยคลิปนี้ แล้วก็คลิปที่ลงไปก่อนหน้าด้วยนะครับผม โอเค งั้นเรามาเริ่มรีวิวลูกอมญี่ปุ่นกันเลยครับผม สำหรับกล่องแรก นี่ อันนี้ มินเทียของอาซาฮี แกะกันเลยนี่ยังไม่ได้แกะเลยนะ ลูกจะบอกว่าลูกอมอันเนี้ยเราซื้อมาจากร้าน Japan Tax Free ที่ย่านอูเอโนะ อาเมโยโกะนะซอยอาเมโยโกะมาสำหรับอันนี้มินตาอันแรก แกะออกมานะกลิ่นมิ้นตีมาก่อนเลย เขาบอกว่าอันนี้มันเป็น sugar free เฮ้ย เจ๋ง นี่ดูวิธีแกะปุ๊บ นี่ออกมาเลย สำหรับเมนูนี้เป็นอย่างนี้ <coughs> อันนี้ทุกคน ถ้าใครเป็นพนักงานออฟฟิศหรือใครเป็นนักศึกษา แล้วต้องการความสดชื่นระหว่างคลาสระหว่างวัน นี่ แคปไว้เลยสีนี้ ตื่นแน่นอน อ่ะ รสชาติมันมีความแบบเย็น มิ้นท์หวานนิดหน่อย แต่เขาบอกมันเป็น sugarless นะ มันยังคงมีความหวานแหละ แต่ ตื่นนะตื่นแบบ ตื่นแน่ๆอันเนี้ย
สองให้พี่เดินสะดวกเถอะ
อ่ะสำหรับอันนี้ ต่อมา ยี่ห้อเดียวกันเลยมินเทีย by อาซาฮีแต่อันนี้เป็นสูตร Cold Smash โอ้โห อันเมื่อกี้แม่งไม่เขียนอะไรเลยยังตื่นขนาดนี้แล้ว Cold Smash จะขนาดไหน นี่ เม็ดอันนี้มันก็จะคล้ายๆกับ นี่ มันจะมีสีความเป็น cool mint นิดนึง ชิม อีสองอันนี้นะ <coughs> บอกเลย ทุกคนเคยกิน Fisherman ใช่ไหมที่บ้านเราอะที่กินแล้วเย็นสดชื่นอะ เจออีสองตัวนี้เข้าไปนะ ชิดซ้าย ดูไว้นะ Cold Smash กับอันเนี้ยมินโตะ ไอตัวมินโตะเนี่ย มันจะเป็นความ มิ้นท์มาก่อน มีกลิ่นมิ้นท์แบบฟุ้ง แล้วก็เย็นปึ้งเข้าหน้าเลยตื่น แต่ไอตัว Cold Smash มันมีความ หวาน
君の虜になってしまえばきっこの夏は充実するのも。
เย็น แล้วก็ในทางกลับกันเย็นเนี่ยมันจะค่อยๆ boost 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 ไปเรื่อยทำให้เราแบบเหมือนปัก ตื่น ลมหายใจหอมสดชื่นแน่นอน ต่อมา ยังเป็นของเจ้าเดิมกัน มินเทีย อันนี้สีเขียว by อาซาฮี อันนี้เขาเขียนว่า มินเชีย ไม่ใช่ มินเชียคือยี่ห้อมันเอาใหม่ คาชิกิน มิ้น อันนี้เป็นมิ้นอีกแล้วทำไมกูซื้อมาแต่มิ้นวะ อันนี้ก็เป็นมิ้นนะแต่ห่อสีเขียว ลองแกะดูกันเลย อ๋อ แต่ละกล่องเนี่ย เม็ดของเขาเนี่ย ก็จะมีเอกลักษณ์ของเม็ดไปเนาะ สี ไอสีเนี้ย ไอสีตัวมิ้นโตะเนี่ย ก็จะเป็นสีขาว อีกกล่องเนี่ยสีฟ้า ไอตัวโคสแมชเม็ดก็เป็นสีฟ้า อีตัวมิ้นอันเนี้ย เป็นสีเขียว เม็ดก็เป็นสีเขียวเหมือนกัน มา เรามาลองชิมกัน อันนี้มีความเป็นมิ้นท์แบบมิ้นท์แบบหอมสดชื่น มิ้นท์แบบผู้ดี มิ้นท์แบบอมแล้วไม่กระแทกสมอง มิ้นท์แบบอมแล้วผ่อนคลาย เหมาะกับการที่ทานอาหารเสร็จ อมไว้ในปากเพื่อดับกลิ่น จะได้ไปคุยกับลูกค้า คุยกับแฟน หรือคุยกับเพศตรงข้าม จะได้มีความมั่นใจเพิ่มขึ้น อันนี้เป็นมิ้นท์แบบหอมหวานเนาะ ดี อันนี้ดี อันนี้ผ่านไม่รุนแรงเกินไป เด็กทานได้ แต่2ตัวแรกเนี่ยไม่แนะนำสำหรับเด็กนะ เพราะมันจะอาจจะแรงไปนิดนึง ตัวนี้ดีมาก อันที่4 มินเทียเหมือนกัน รุ่น Dry Hard กล่องนะ ดูดุดันเข้มข้นมากๆ สีส้มดำ มาแกะกันดีกว่าว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงนะทุกคน เมื่อกี้เราเคลียร์ปากไปแล้ว มา เราจะได้รับรู้ถึงความ Dry Hard ว่ามันเป็นยังไง โห เฮ้ย อันนี้มันดูพรีเมียมว่ะ เนี่ย ยี่ห้อนี้นะ ยี่ห้อนี้ โอเค แกะดูกันดีกว่า ไอ้4กล่องที่เราแกะมาเนี่ยมันเป็น sugarless ทุกอันเลยนะ เฮ้ย อันนี้ทุกคนมันดูเป็นเม็ดสีขาวๆ อีกแล้วครับท่าน เม็ดสีขาวที่ไรแม่งไม่ค่อยน่าประทับใจเท่าไหร่ มาชิมกันเลย ไม่รู้ว่าเป็นคลิปรีวิวหรือคลิปทรมานตัวเอง <laughs> ทุกคน อี2อันเนี้ย ถ้าใครไม่ต้องการความซาดิสในการทำให้ตัวเองตื่นระหว่างวันนะ หรือแบบอยากโป้งเดียวแล้วแบบเม็ดเดียวแบบปุ๊บ ทุกอย่างดับ หูดับ เย็นจนหูดับ หอมจนแบบ เพื่อนอยู่อีกชั้นนึงยังได้กลิ่นอะ แนะนำเลยสองเนี้ยคือแบบ มันเคลียร์หมดปากจริงๆเว้ย ใครง่วงๆนะ ไม่ต้องดมยาดมไม่ต้องดมอะไรเลย อมเม็ดนี้เม็ดเดียว ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะ แต่แบบรีวิวมาแล้วแม่ง โอ้โห ทั้งที่วันนี้เหนื่อยมาทั้งวันอมอีห่าเนี่ย2เม็ดเนี้ยตื่นเลย
มันจังหอมฉุย
เนี่ยอีมินโตกับไดฮาร์ดเนี่ย แต่ไดฮาร์ดแม่งแรงมาก พอกันเลเวล รสชาติถามว่าต่างกันไหม ไดฮาร์ดจะหวานกว่ามินโตะหน่อย แต่ อานุภาคทำลายล้างความเย็นของมันอะ รู้เรื่อง ต่อมาเราเข้าสู่โหมดแบบว่า chewy chewy บ้าง เมื่อกี้เรากินแบบโหมดที่มันแบบอมแล้วละลายไปแล้ว ต่อมาจะเป็นยี่ห้อนี้เลย ซูเปอร์ by โมรินากะ อันนี้จะเป็นรสเลมอนนะทุกคน นี่ หน้าเป็นอย่างนี้เลย ซุปเปอร์เลมอน เมื่อกี้เจอซุปเปอร์มินต์ไปแล้ว เรามาลองเคี้ยวซุปเปอร์เลมอนบ้าง ถ้า หลังจากดูคลิปนี้ปุ๊บ
สปอนเซอร์
แล้วไม่ลงคลิปรีวิวอาหาร
อืม
อีกสักพัก ก็ขอให้ทุกคนรู้ไว้ว่า
ฟันผุ
<laughs> ฟันอาจจะไม่เหลือแล้ว <laughs>
เอ้ย
ทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
นี่ อันนี้นะ
อุ้ยน่ากิน
ซุปเปอร์เลมอน ชิมกันดีกว่า มันจะคล้ายๆไอไฮชิลที่ไทย
อืม
หูกิน
เปรี้ยวเหรอ
<laughs> หูกินหอมมาก
ถ้าอร่อยเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปซื้ออีก เปรี้ยวมากเลยเหรอ
ขนลุก แม่ง เปรี้ยวเรียกน้ำลายแบบนี้เลยอะ
จริงเหรอเปรี้ยวมากเลยเหรอ
น้ำลายออกมาหมดปากเลย
อืมแสดงว่าดี ซื้อ
คือ
ซื้อสัก10แท่ง
นึกให้ทุกคนนึกนะ นี่เปรี้ยวไม่ได้ ไม่เวอร์เปรี้ยวจริงอะ โอเค
อร่อยปะ
อร่อย รสชาติดี รสชาติคือเลมอนเปรี้ยวๆอะไรเงี้ยแต่แบบให้ทุกคนนึกว่า มันคือไฮชิลรสเลมอน
อืม
ที่ข้างในเคลือบมีแบบเม็ดเปาะๆของความของมันเม็ดระเบิดเลมอนอะ ประมาณ 20 เม็ด
อืม
และทุกครั้งที่เคี้ยวอะ ตัวหยุบหยับของไฮชิลไปผสมกับตัวเลมอนมันบีบให้มันแตก
มันเป็นเม็ดปอแปะอะข้างในอ่ะ
เนี่ยได้เหรอ
อืม
มันเป็นแบบ อันนี้ก็หมดอยู่หมด เคี้ยวเพื่อตื่น เด็ดขาดมากเม็ดนี้ <coughs> ทุกคนเชื่อไหมว่าตั้งแต่เกิดมานะ ไม่เคยกินลูกอมถี่ขนาดนี้เลย <laughs> อันนี้ของเมจินะ เป็น
เลมอนไหม
ไพเลมอนไฮเลมอน
อืม
ไฮเลมอนอีกแล้ว
<laughs>
ไฮเลมอนอีกแล้วทุกคนอันนี้
อันนี้เหมือนจะเคี้ยวได้
อันนี้มันจะคล้ายๆ ถ้าดูจากนี้นะ จะคล้ายๆกับไอเนี่ย เมนทอส
ก็
รูปทรงคล้ายๆเมนทอสเดี๋ยวเราลองแกะดูก่อนว่าเป็นยังไง อันนี้คือแผงของมัน ลักษณะรูปทรงจะคล้ายๆสเตปซิลนะ เมื่อกี้ที่บอกคล้ายๆเมนทอสลืมๆไปซะ คล้ายๆสเตปซิล ชิมกันเม็ดหนึ่งข้างนอกกินเหมือนยา ข้างนอกกินเหมือนยาเลยเม็ดเนี้ย
อย่าดูถูก
โอเค เดี๋ยวเราลองมาชิมกัน อันนี้อร่อย
กัดดิ
อันนี้ดี ชุ่มคอ
อ่ะ
เหมาะสำหรับคนที่ ไอแห้ง รู้สึกแห้งคอคันคอ อันนี้ดีมาก ดีจริงๆ หอมมาก หวาน ไม่หวานแบบ มันเป็นเลมอน ใคร ถ้าอยู่ที่บ้านเรานึกถึงไมบาซินอะแต่อันนี้ดีกว่า อันต่อมาทุกคน Freaks Neo อ๋อ นี่มันคือไม่ใช่มัสคัตลูกองุ่นมัสคัตที่ตอนนี้กำลังฮิตในไทย High with C เราลองมาชิมกันดีกว่าว่าเป็นไง ใครเคยกินองุ่นไอไซชัยมัสคัตไหม มันจะเป็นองุ่นที่แบบเม็ดเขียว เนื้อเต่ง กัดมามันจะมีความ chewy มีกลิ่นหอมเฉพาะตัวมาก อร่อย อ่ะ อันนี้ นี่ มาชิมกันดีกว่า หุยหอม อันนี้หอมจัด กลิ่นแบบองุ่นไอ้มัสคัตจริงๆอ่ะ นี่รูปทรงคล้ายๆไอเนี่ย มันจะมีลูกอมสมัยก่อนที่รูปทรงเนี้ย สามเหลี่ยมอย่างเงี้ย
เออ
ยี่ห้ออะไรนะจำไม่ได้
แพง
แพงๆหน่อยที่กดลงมา
แต่อร่อย
กดลงมาแล้วมันจะเป็นเหล็กเอ๊ะ
กลิ่นดีมากอันนั้นอ่ะ
ใช่ไหมอ่ะ ชิมกันดีกว่า ลูกอมองุ่น มัสคัต อันนี้ไม่เวอร์นะคน อารมณ์มันเหมือนกับเราอ่ะ กินองุ่นอยู่เว้ย มันเป็น after taste ของการกินองุ่นอ่ะ แบบเวลาเรากินองุ่นในมัสคัตอ่ะ แล้วมันจะมีกลิ่นองุ่นแบบฟุ้งอยู่ในปากใช่ป่ะ อันเนี้ยมันเหมือนช่วงนั้นเลย ช่วงที่มันกลิ่นมันฟุ้งอยู่ในปากอ่ะ หอมมาก ถ้าใครเป็นแบบว่าคนชอบองุ่นกลิ่นองุ่นกลิ่นผลไม้เนี่ย บอกเลยว่า ตัวเนี้ยตอบโจทย์มากๆ อันนี้ดีนะ ดีเลยแหละ ไม่แรงไปเด็กกินได้ น้ำตาลน้อย ราคาไม่แรง ราคาย่อมเยา แต่จำราคาไม่ได้ แต่รู้ว่าย่อมเยา ต่อมา เมื่อกี้ตอนแรกจะรีวิว 8 อัน แต่ เผอิญแกะถุงแล้วไปเจออันนี้อันนึง อันเนี้ยเป็นลูกอมนมวัว ที่เราสามารถที่ไทยอ่ะเราสามารถซื้อที่อันเนี้ยได้ที่ดองกิโฮเต้ แต่ราคาประมาณ 90 บาท ที่ญี่ปุ่นเนี่ยราคาประมาณ 40 บาท
อืม
แต่ถ้าด้วย rate ประมาณช่วงเนี้ย ราคาจะอยู่ที่ประมาณแบบ 30 กลางๆ ไม่เกินนี้ ราคาถูกกว่าครึ่งหนึ่ง ปกติเราจะซื้อแต่สีฟ้ามาลองนะ มันจะเป็นลูกอมนมวัวผสมเกลือ อันนี้ไม่เคยลองสีชมพูเลย เดี๋ยวมาลองดูกันว่าเป็นยังไง นี่นะครับ ในซองก็จะเป็นอย่างนี้นะทุกคน ก็จะเป็นซองนี้เลย ก็ แยกย่อยมาฉีกให้ หรือใครจะพกไปทำงานด้วยแบบทีละเม็ดทีละเม็ดก็สะดวกเนาะ อ่ะลองกินกัน ความรู้สึกของอันนี้นะกินทุกทีก็จะรู้สึกเหมือนการ์ตูนญี่ปุ่นอะเคยดูแบบที่แบบตัวละครในการ์ตูนแบบฉีกลูกอมลูกอมกลมๆแล้วก็โยนเข้าปากเป็นเม็ดๆแล้วก็เคี้ยวหนึบๆหนึบๆอย่างเงี้ย กลิ่นดีมาก กลิ่นหอมนมมาก อันนี้ดีอ่ะ ก็คือถ้าใครอยากได้ความแบบสบายๆ กินเพลินๆ กินแบบอยากได้อะไรหวานๆมาเติมสักหน่อยระหว่างวัน ก็ลูกอมนมแนะนำนะ ดี โอเค อย่างสุดท้ายนะทุกคนก็คือหมากฝรั่งตัวนี้ของลอตเต้นะ เป็นหมากฝรั่งมิ้นท์นี่ อันนี้
มาเรามาแกะดูกันว่าเป็นยังไงโอ้เมื่อกี้ลูกอมนมนี่คือดีมากเลยนะ อมแล้วแบบผ่อนคลาย ดีดีจริงๆ ไม่กวนตีนนะทุกคน เราเป็นคนพูดอย่างนี้แล้ว
นี่ ข้างในจะคล้ายๆกับพวกหมากฝรั่งอะไรนะ ไอ้ Doublemint ปะที่อยู่ที่ไทยอ่ะ ที่เป็นซองๆอย่างเงี้ย ก็วิธีกินก็เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นซองคายหมากฝรั่งก็แกะมาเก็บไว้ ใช่เลยทุกคน อันนี้ Doublemint ชัดๆ
Double mint
ถ้าใครติดหมากฝรั่งนะ feel นี้เคี้ยวเล่นง่ายคล้ายๆของบ้านเรา โอเค สรุปคลิปนี้นะครับ ที่รีวิวทั้งหมด 9 อย่าง 9 อย่าง ก็มีไอ้ลูกอมของมินตาเนาะ ถ้าใครชอบความเผ็ดร้อน ความเย็น ความสดชื่นระหว่างวัน แนะนำลูกอมมินตา มินเทีย ไม่ใช่มินตา ลูกอมมินเทีย by อาซาฮี แนะนำเลย ถ้าใครชอบความ fruity fruity หน่อยนึง ความกลิ่น flavor องุ่นหรืออะไรเงี้ย ก็แนะนำของตัวFreaks Neo นะ สีเขียว ถ้าใครชอบพวกวิตามินซี เคี้ยวแบบ chewy chewy แล้วก็ตื่นหน่อย ก็แนะนำเป็นตัวที่เป็นอันนี้ Super High C ส่วนใครชอบแบบ นม อมสบาย อมเพลิน แล้วก็ได้ flavor ของกลิ่นนมจริงๆ ก็แนะนำตัว Milk Candy นะ ที่เป็นห่อสีชมพูขาว ส่วนสุดท้ายที่เป็น ลูกอมชุ่มคอของเมจิ ลูกอมเลมอนอันเนี้ย อันนี้คือ number one ที่อยากจะแนะนำทุกคนจริงๆ เพราะว่า มันทำให้ชุ่มคอ แก้ไอ ลดความระคายเคืองในคอ แล้วก็รู้สึกสดชื่นด้วย แต่กลิ่นไม่เปรี้ยวจนเกินไป โอเค สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามคลิปของช่อง Pete Krasib มากนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปรีวิวแบบนี้นะครับ ก็ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ กด subscribe เพื่อพีทเนี่ยจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วก็กดแชร์คลิปแบบนี้นะครับ ไปให้เพื่อนๆที่ กำลังจะตั้งตี้หรือครอบครัวที่กำลังมีแผนไปเที่ยวญี่ปุ่นว่ามาญี่ปุ่นเนี่ย ถ้าอยากได้ลูกอม อยากได้ขนม ก็ เอาคลิปของผมเนี่ยครับไปเป็นเขาเรียกว่าอะไร ไปเป็น reference ในการตัดสินใจซื้อของก็ได้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากนะครับ ขอบคุณครับผม ไว้เจอกันคลิปรีวิวถัดไป จะเป็นอะไรติดตามรอได้เลยครับผม บ๊ายบาย